อ้าว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องเอฟซีทางช่องแม่ครัว สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ พี่ป้าน้าอา เอฟซีแฟนคลับแม่ครัวสุผู้สุคนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ หลังจากหวยออกแล้วพี่น้องเอ้ย แจ้งจ่างป่าง <laughs> แจ้งจ่างป่าง อีหยังกะบ่แจ้ง กะย้อนแม่ครัว สี่บนสี่ล่าง ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ บ่ตรงปก อันโตสรุปนี่กะมาบ่ตรงปก ล่างกะบ่ตรงปก บนกะบ่ตรงปก สำพ่อแม่ครัวไปเน้นที่สี่เบิด กะย้อนเอาไปเอามาเลยบ่ถืกจักคน ขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องเนาะ อาจารย์ที่เพิ่นเด่นมา อาจารย์ที่เพิ่นเด่นมา ตัวนี้มาเข้าตัวรอง 9 มาอยู่ล่าง 7 มาอยู่บน สำหรับตัวรอง บ่แม่นเพิ่นผิดเด้พี่น้อง เพิ่นเข้าอยู่เด้ แต่ละอาจารย์นี่ บาดนี้เด่นที่บนล่างนี่ จับคู่ 98 1 2 3 4 5 6 7 8 แปดคู่ ล่างนี่หกคู่ บนนี่ก็หกคู่ ถือว่าตัวเลขบ่หลายเด้ ถือว่าตัวเลขบ่หลาย บนหกคู่ ล่างหกคู่ แล้วก็แม่ครัวก็พยายามว่าจับให้ตรงหลัก ก็ตรงหลักอยู่ดิ 98 ล็อกสุดท้ายนี่ ล่าสุดนี่คือซื้อได้บนล่าง เบิ่งหัวข้อบนล่าง คือซื้อได้บนล่าง สรุปแล้วงวดนี้ บนบ่เข้าล่างบ่เข้า แต่มาเข้าบนล่าง เนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ หลังหวยออกแล้วเฮามาคุยกัน มื้อนี้เป็นวันที่ 2 พฤศจิกายน เป็นวันอาทิตย์ที่ 2 พฤศจิกายน พ.ศ. 2568 เมื่อวาน <coughs> แม่ครัวสรุปคลิปออกไป เพิ่งจะมาปล่อยมื้อเช้านี่ กะแม่ครัวก็ได้เว้าอยู่ว่า <coughs> กินนำผู้ได้ ให้นำผู้เสีย แม่ครัวนี่ล่ะว่า <coughs> ไห้นำหมู่แหละ แม่ครัวก็วางหลักผิดคือกัน ล่างก็วางผิด บนก็วางผิด อ่ะ ขอโทษขออภัยมณีศรีสงครามไปก็แล้วกันเนาะพี่น้อง แม่ครัวก็เคยได้เว้าอยู่ว่า ไม่มีใครเต็ม 100% สำหรับสูตรคำนวณ ย่อมมีเข้ามีหลุด เอ้า เข้ามาสามงวด หลุดงวดหนึ่งบ่เป็นหยัง ยังมีนักรบย่อมมีบาดแผล สู้กันต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับสายด่วนมีที่มา หลายคนได้เบิง หลายคนโชคดี สำหรับผู้โชคดีก็ดีใจนำเนาะ <coughs> แม่ครัวก็ซื้อลอตเตอรี่ตั้งแต่ 07 นี่ล่ะ เห็นนำแม่ครัวอยู่เนาะลอตเตอรี่นี่ อัน 8 นี่แม่ครัวก็บ่อยากซื้อ คันซื้อมันเป็นจั่งใดบุ สิคิดถืกบ่บุ สิคิดว่าเจ้าของสิถืกก็เลยบ่ถืกซ้ำพี่น้อง <laughs> สำหรับเลขมีที่มา อยู่ช่องแม่ครัว เข้ามาแต่ 58 มาหลุด 77 งวดเดียว ล่างอย่างเดียวเด้ งวดละสามคู่ สามคู่ถึงสี่คู่ สำหรับเลขมีที่มา เข้ามาแต่ 58 มาหลุด 77 ก็มาเข้า 61 สำหรับเลขมีที่มา มาเข้า 61 แล้ว ก็มาเข้า 87 ตรงๆ แล้วก็บ่ต้องกลับ แล้วก็ล่างอย่างเดียว ขอบบุญขอบคุณสำหรับตัวเลขแนวทางมีที่มา บาดที่นี่เพิ่นก็มีน้ำใจ จะเว้าให้เอฟซีฟังเด้อค่ะพี่น้อง เพิ่นมีน้ำใจแบ่งปัน ให้สำหรับอาจารย์ ถึงแม้นจะเป็นเล็กน้อยกะขอบบุญขอบคุณ เพิ่นมีน้ำใจสร้างกุฏิ อันนี้บ่แม่นเล็กน้อยเด้อพี่น้อง เพิ่นสร้างกุฏินำแม่ครัว ช่วยแม่ครัว สร้างกุฏิ ร่วมทำบุญกับแม่ครัว อันนี้เจ้าของสายด่วนมีที่มาเด้อ <coughs> เพิ่นร่วมสร้างกุฏินำแม่ครัว 10,000 บาท อ่ะ สาธุ <coughs> เพิ่นกะโชคหมาน 87 เพิ่นได้ร่วมทำบุญสร้างกุฏินำแม่ครัว 10,000 บาท 10,000 บาทเท่ากับ 1 ล้าน งวดสิมา ให้เจ้าของสายด่วนมีที่มา เท่ากับ 1 ล้านบาท เท่ากับ 10 เท่าเด้อพี่น้อง ตีกลับไป บุญกุศลที่ท่านสร้าง กินบ่เบิด จกบ่เบิดเด้อพี่น้อง แล้วเพิ่นก็มีน้ำใจแบ่งปันให้เอฟซีเสลิม อันนี้แม่ครัวบ่ขอเอ่ยเด้อ เพราะว่าอาจจะผิดกฎ อาจจะผิดกฎ อันนี้แม่ครัวบ่ขอเอ่ย <coughs> เป็นน้ำใจที่แบ่งปันให้เอฟซีเสลิม สอง เพิ่นกะแบ่งปันน้ำใจให้คนละหานทรายเล็กน้อย เพราะว่าเป็นคนที่ด้อยโอกาส เพิ่นกะฟังคลิปแม่ครัวอยู่ เพิ่นกะแบ่งปันให้แม่เชียงรายอีกเล็กน้อย ก็ถือว่าตัวเลขบ่เข้าก็ตาม เพิ่นก็ว่าเพิ่นมีน้ำใจ ถือว่าเป็นคนพิการ บ่แม่นพิการดอกพี่น้อง ไม่มีความสามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้ แต่เพิ่นก็มีความสามารถนำตัวเลขแนวทางลงช่องแม่ครัว เพิ่นก็ได้เบิ่งคือกัน เพิ่นก็ฟังคือกันเนาะ เอ้า ขอบบุญขอบคุณสำหรับสายด่วนมีที่มา ผู้ใดอยากจะร่วมสร้างกุฏินำแม่ครัว ร่วมได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวกุฏิไปฮอดตอนใด จังหวะใด เวลาใด แม่ครัวสิเข้าไปถ่ายทำ แล้วก็สิไปให้พี่น้องเอฟซีเบิ่งนำ เพิ่นก็ฝากความมาว่าเจ้าของสายด่วนมีที่มา เพิ่นก็ฝากความมาว่า ถ้าไปเบิ่งกุฏิแล้วมันขาดเหลืออันใด เพิ่นก็ยินดีซอยเหลือแม่ครัว ขอบบุญขอบคุณท่านเด้อ สำหรับสายด่วนมีที่มา ขอให้บุญกุศลนั้นจงปกปักรักษาท่าน อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน ขอให้ท่านรวยๆ ไปทั้งน้ำใจและเงินทอง อ่ะ คลิปนี้ <coughs> อันหลายคนเข้าใจผิดว่าเซียนอีสานใต้เป็นจังไดน้อ โอ้ย แม่ครัวก็เสียดายนำอยู่ดอกพี่น้อง เบิ่งแหน่ เสียดายนำอยู่ มาครบบนครบล่าง <coughs> อย่าเพิ่มถอยเด้อพี่น้องเด้อ มาครบบนครบล่าง เข้าเทิงบนเทิงล่าง เสียอย่างเดียวเพิ่นจับสูตรผิดเนาะพี่น้องเนาะ สูตรที่เพิ่นลงให้เฮาตั้งแต่ต่องวด สูตรที่ 1 มาครบบน 4231 เพิ่นให้วิ่ง 3 สูตรที่ 2 มาครบบน 9786 เพิ่นให้วิ่ง 8 ถ้าผู้ใดเบิ่งคลิปต่องวดของแม่ครัว สิได้เห็นว่าตัวเลขแนวทางของเซียนอีสานใต้ เข้าทั้งบนและล่าง อ่ะ ถ้ารอตามกันต่อเด้อพี่น้องเด้อ ถ้ารอตามกัน บาดนี้คลิปนี้ แม่ครัว เลขวิ่งเงินแสน 4 กับ 7 เข้าที่ 87 วิ่งบนเงินแสน วิ่งล่างเงินแสนเข้า 7 วิ่งบนเงินแสนเข้า 8 รอตาม FC เสลิม เข้าต่องวดอีกแล้ว เป็นจังใดพี่น้อง อ่ะ ผู้ใดโชคหมานนำอาจารย์ใด อยากแบ่งปันน้ำใจค่าสมุดปากกา อ่ะ โทรมาทางแม่ครัวได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ 0981927925 คลิปนี้เจ๊เมืองไหมเป็นนางเอก เปิดฉากทุกงวด เปิดฉากหมอลำสิลงสิขึ้นฮ้านทุกงวดเนาะพี่น้องเนาะ ที่ต่องวดเจ๊เมืองไหมจะมาก่อนหมู่ เป็นจังไดเจ๊เมืองไหม เข้าต่องวดอีกแล้ว สี่ห้างวดซ้อนแล้วพี่น้อง ห้างวดหกงวดนี่แล้ว เจ๊เมืองไหมนี่ เด่น 4 กับ 9 เข้า 898 ปุ๊ เปิดฉากก็คือเจ๊เมืองไหมทุกงวดเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นจะเปิดฉากให้แม่ครัวก่อนหมู่โลด เพราะว่าเป็นสูตรคำนวณของเพิ่นเอง แล้วกะเพิ่นเลขออกได้นาทีหนึ่งเพิ่นสิปล่อยติ้งตางมาหาแม่ครัวโลดดอก <laughs> เอา ขอบบุญขอบคุณสำหรับเจ๊เมืองไหมเด้อ สำหรับตัวเลขแนวทางแต่ละอาจารย์เด้อพี่น้องเด้อ 16 พย. แม่ครัวกะสิพยายามเร่ง 68 แม่ครัวกะสิพยายามเร่ง มาอาจารย์ใดมาก่อน ออกอาจารย์นั่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ จับตาเบิ่งเจ๊เมืองไหมไว้เด้อพี่น้องเด้อ ถ้าสิซื้อลอตเตอรี่ ให้ซื้อติด 3 กับ 8 ของเจ๊เมืองไหม อย่างงวดที่ผ่านมา อย่างงวดที่ผ่านมา นี่ค่ะ แม่ครัวแคปหน้าจอไว้ เจ๊เมืองใหม่ ปล่อยแล้วต่องวด 3 กับ 8 ถ้าซื้อบนก็ให้ติด 3 กับ 8 ถ้าซื้อล่างก็ให้ติด 3 กับ 8 เด้อพี่น้องเด้อ เอาแคปหน้าจอกันไว้พิจารณากันเบิ่งสำหรับตัวเลขแนวทางของเจ๊เมืองใหม่ ปล่อยกันต่องวด อ่ะ มักชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้แม่ครัวในเด้อ ขอบคุณผู้ติดตาม ขอบคุณผู้กดไลค์กดแชร์ พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ